โอ้โห อยู่นี่เองก็ว่าหาไม่เจอ
ผมอยู่เนี่ยแหละนะ
อ้าวแล้วนี่คือ อุ้ย อะไรอ่ะ
อ่ายังไม่บอกอ่ะคุณคุณนั่งก่อนสิคุณนั่งก่อนนะ
เดี๋ยว มันคืออะไรอย่าง
ก็เอ่อผมสั่งซื้อคอมมาใหม่นะทุกคนนะโอเค โอเคก็สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง TINTIN เองครับวันนี้เราจะมารีวิวคอมอันใหม่ของผมนะเซ็ตคอมตัวใหม่ของผมนะครับ
ของเครื่องใหม่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูเลยไหมหรือว่ารีวิวกล่องก่อน
เดี๋ยวรีวิวพวกอ่ากี่บาทโอเคไหม
โอเค
อ่าให้แนะนำหน้าจอก่อนหรือคอมก่อน
ให้ผมเลือกใช่ไหม
ใช่
หน้าจอแล้วกันนะ
โอเคอ่ะหน้าจอก่อนนะทุกคน
ขอยกลงมา
นี่คือไม่มีอะไรแล้วเป็นกล่องเปล่านะเราเราจัดไว้เรียบร้อยโอเค
ใช่อันนี้ก็คือของ เอ็ม เอส ไอ ใช่ไหม
ใช่ของ เอ็ม เอส ไอ Pro เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เป็น
เอ็ม เอส ไอ Pro เอ็ม พี
สองห้าหนึ่งซีรีส์
สองห้าหนึ่งซีรีส์อ่ะให้ดูกล่อง
นี่คือหน้าจอแบบนี้น่าจะสวยนะเนี่ยคนดูแต่ยังไม่เห็นแบบของจริงไง
ใช่ใช่อ่ะผมเมมไว้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูแป๊บนึงนะ หน้าจอประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าใครมีงบอ่า สามพัน นะ
ก็ราคานี้ก็ซื้อได้สำหรับคนที่มีงบไม่มากแต่ก็ไม่น้อยเกินไป
ใช่ใช่อันนี้ชาย คุณเห็นตัวนี้ไหม
โอ้โหเดี๋ยวจาก I have ซี พี ยู เหรอ
ใช่คือบ้านเราก็ต้องพูดกันนะว่าใช้ของ I have ซี พี ยู เยอะมากนะ
ใช่แต่ละเครื่องในร้านเกมนะว่าจะห้องปุกกี้ใช่ไหม
ใช่ห้องห้องชายก็ด้วยนะ
เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะ
โอเคก็ขอบคุณไว้ก่อนนะครับผมครับ สามมีลำโพงด้วยแต่ลำโพงเราต่อเสร็จเรียบร้อย
ลำโพงนี่คือเดี๋ยวไปรีวิวพร้อมกับคอมเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาบอกราคาของทั้งหมดก่อนนะ อ่าลำโพงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทโอเคหน้าจอสองเก้าเก้าศูนย์
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่อ่า ตัว
ซี พี ยู
ซี พี ยู ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะผมเอามาใช้
อ่าก็ข้าม ซี พี ยู ไปแล้วกัน
ใช่ใช่ เดี๋ยวเรามารีวิวเลยไหมชาย
รีวิวเลย
เอ้ย เหลืออีกอย่างหนึ่งนะ
อะไร
แป๊บนึงเปิดอ่านกัน
เอา
ลำโพงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมาได้ไงเนี่ย
<laughs> คือผมเสกมานะลำโพงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนี่ตัวนี้เลย
แล้วมีอย่างอื่นไหม
เป็นรุ่นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ คุณอยากรู้ไหมอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
คืออะไร
ผมลืมรีวิวด้วย
คือคือคืออย่างอ่ะ อ้าวหยิบ <laughs> หยิบไม่มีไอ้หยิบไม่เห็น่
นี
เฮ้ย
เอาด้านนี้ดีกว่านี
โอ้โห
่
เป็นเมาส์กับคีย์บอร์ด
เมาส์เอ้ยคีย์บอร์ดพร้อมเมาส์นะครับทุกคน ตัวนี้ก็ประมาณ สองหนึ่งเก้า สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับผม นี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นสีว่าเออสีสวยมากเลยเป็นสีเรนโบว์
่ ได้ แล้วเป็นสีขาวเลยนะ
สีขาวใช่
โอเค เดี๋ยวผมมาคิดค่าทั้งหมดดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนผมไปคิดราคารวมมาทั้งหมดนะ แต่อันนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับทุกคน
ซี พี ยู ก็ไม่รวมด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า ซี พี ยู ของเราเป็นตัวเก่าอะนะ
ใช่
อ่ะ ทั้งหมดก็คือ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท
โอ้โห
ทั้งหมดนี้นะ แต่ไม่รวม ซี พี ยู
ใช่ก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็งบไม่น้อยมาก
โอเคแบบปานปานกลางนะ ถ้าใครจะซื้ออุปกรณ์คอม
กลาง
อ่ะให้ดู
ๆ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด บาทครบถ้วน
โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยไม่ใช่
ไปเลย
ไปเลยครับ นี่อุปกรณ์คอมทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ในโต๊ะเดียวแล้วนะ
โอ้โหก็คือมีโต๊ะอันใหม่
ใช่
โต๊ะใหม่คอมใหม่ ซี พี ยู ก็ใช้นานแล้วอันนี้ไม่ไม่พูดแล้วกันนะ
โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเลยไม่ใช่
อย่าเลย
อันดับแรกผมขอยืนก่อน โอเค เราจะมาแกะอันนี้ก่อนนะ
ใช่
หน้าจอ
ปึ๊บ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตินแต่คุณหลบก่อนผมขอดูคีย์บอร์ดกับเมาส์หน่อยเอาไม่เอาเอาโต๊ะยื่นมาด้วยล่ะแม่พี่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยรีวิวไหม เราแกะอย่างอื่นก่อน
อ่าเราแกะอย่างอื่นกันได้ทั้งนั้น
โอเค ต่อไปเรามาแกะลำโพงนะทุกคนนะ
ลำโพงก็จะเคลือบพลาสติกมาอย่างนี้เลย
ใช่ อีกข้างหนึ่งก็มีนะ
ตอนนี้คุณตินเขากำลังแกะอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ
นี่ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว เหลืออะไรนะ
เหลือคีย์บอร์ดกับเมาส์
ตรงนี้ต้องแกะไหมขอบขอบ
พอพอผมว่าไม่ต้องก็ได้หรือแกะ
แกะแกะดีกว่าเพื่อความสวยงามนะ
อ่าจัดเลยเราก็แกะเออพลาสติกออกจากหน้าจอนะ
โอ้ยอย่างสวยเลยชายอันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวใช่เหรอต้องเป็นคีย์บอร์ดสิ
เอาอันใหม่อันใหม่
ไหนเมาส์
เมาส์เมาส์เมาส์
นี่นะเมาส์จะเป็นอย่างนี้อุ้ยแต่ผมว่าสวยนะเมาส์
เมาส์สีขาวนะทุกคนนะ
สีคล้ายๆคีย์บอร์ดเลยไม่คล้ายหรอกเหมือนเลย
โอเค เดี๋ยวเรามีแผ่นรองเมาส์ไหม
เออเดี๋ยวลองไปหาดูก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดคอมก่อนไหมชายอันดับแรก
โอเคเปิดเลย
เจอแผ่นรองเมาส์แล้วนะ นี่
อืมเดี๋ยวคุณไม่มีแผ่นรองเมาส์สั้นๆเหรอ
โอ้ยของมันยังไม่มาส่ง ใช้นี้ไปก่อนเถอะ
อ่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะของของรุ่นอะไรรุ่นนี้
น่าจะเป็นรุ่นของ เอ็ม เอส ไอ นะ อันนี้นะ
เท่ๆเลย
ใช่ เดี๋ยวเรามาวางก่อน ปูปูปูจึ๊บ
ไป
สงสัยว่ามันยาวเกินไปนะ
ก็ได้อยู่
โอเค ได้แล้ว
ไปเอางี้คุณเตียนผมมี challenge ให้คุณลองเล่นเกมดู
เล่นเกมเหรอ
ใช่
ยังไม่เปิดเครื่องเลยแต่เปิดเครื่องก่อนนะ
อ่าเปิดเลยเปิดเลย
อันนี้ต้องเสียบก่อนนะชาย
เสียบเลยเสียบเป็นลำโพงใช่ไหม
น่าจะใช่ อ่ะ ถ้าเราเสียบปุ๊บ แล้วถ้าเราเปิดไฟตรงเนี้ยอย่างสวยผมเห็นแล้ว
เหรอ เปิดตึ๊บ
นี
มาอุ้ย
่
ดูดูดูอันนี้เป็นหน้าปกของ เอ็ม เอส ไอ นะอ่านี่ก็เป็นลำโพงเอ้ยแต่ผมชอบลำโพงอะแบบมีความวิวับ
คุณดูเมาส์สิ
เฮ้ย โอ้โหเวอร์
คือแบบว่าเล่นตอนกลางคืนนี่เห็นเมาส์แบบชัดเจนนะ
ชัดเจนชัดแจ๋ว
มาเปิดคอมนี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเครื่อง นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นพัดลม นี่
มาแล้วมาแล้ว
มา
แล้วทำไมคีย์บอร์ดไม่มีไฟกับเขาบ้างล่ะ
อืมมันจะมีปุ่มเปิดคุณเตน
เหรอ
ใช่ปุ่มเปิด
เปิดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมบอก นี่เปิดตรงนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
อุ
นี้่
ย ยังเจ๋ง
ผมบอกแล้วผมเคยใช้อยู่
จริงเหรอ
จริง
คือทุกอย่างตอนนี้ก็แบบเจ๋งแจ๋ววิบวับไปหมดเลยนะชาย
ใช่ก็แบบ สุดยอด
สุดยอดเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะชายนะ
มา
นี่ชายผมเปิดได้แล้ว
เสียงค่อนข้างที่จะเมามัน
ใช่ให้ผมกดตรงไหน
อ่านี้ใช่ไหมแบบนี้ก็คือแบบกราฟิกสวยมากเลย ให้คุณกดตรงปรับใช้ดูสิ นี่อ่าเริ่มเลย
อ๋อโอเคโอเค ไหนตรงไหน
นี่ค่อนข้างจะอุ้ยแต่ภาพสวยอยู่นะเนี่ย
ภาพสวยใช่ไหม
ใช่ก็ลื่นอยู่ลื่นอยู่
เออ อ๋อโอเค
นี่ แต่ภาพก็จะแบบอืมได้อยู่นะ
ผมวิ่งผมวิ่ง
วิ่งวิ่งเข้าชาร์จ
เออ
แต่ถือว่าเอฟเฟกต์รอบข้างนี่คือแบบโอเคเลย
อ้าว
เรียบร้อยตุย
อ๋อถ้าไม่ขึ้นสัญลักษณ์เอ้ยสัญลักษณ์ตรงหัวก็คือไม่ใช่ทีมเราใช่ไหม
ใช่ทีมเราเป็นสีฟ้า
โอเคโอเคชายนี่เป็นยังไง
อาร์เซนอล
อุ้ย
โอ้ โดนเขายิง
แต่กราฟิกก็สวยอยู่นะ
สวยสวยสวย ก็ใช้ได้เลย
โอเคโอเค
ยิงไปลากหัวคมอือหือ
โป้งอุ้ย เกือบโดนนะ เล่นอย่างแบบเมามัน
อ่ะ
นี่ตอนนี้เรามาดูชายเล่นบ้างนะ โอเค
นี่ ก็คือผมมาลองเทสดูซิว่าจะลื่นขนาดไหนเอ้ยด้านหลังอือ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะบางทีก็อาจจะหลงลืมบ้างนะเทคนิค นี่เราต้องสเตลเขา
เป็นยังไงคอมลื่นไหม
อุ้ยลื่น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 โอ้ยตกใจหมดเลย
เป็นยังไงบ้างชายวันนี้รู้สึกยังไง
อืม ผมรู้สึกว่าคอมตัวนี้คือดีเลยถ้าเล่นเกมนะเพราะว่าลื่นมาก นี่ก็แบบอือสายน่าจะแบบ ติ้วๆเลย
โอเคชายสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบา ย หรือใครอยากจะจัดเซตคอมแบบผมก็จัดตามได้เลยนะครับนี่
เดี๋ยวได้รับโปสเตอร์ล่ะ
เอ้ยโปสเตอร์ อ่าโปสเตอร์ผมยังไม่มีกาวเลยเดี๋ยวไปหาซื้อกาวก่อนนะ
เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆแล้วกันนะ
ใช่ใช่ใช่ไปละ
ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย